สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขชุด 3 ตัว 2 5 7 พิชิตชัย งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่น 2 4 5 7 9 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่นพิชิตชัย 6 1 8 เข้า 3 ตัวบน นำเลขเด่นพิชิตชัยมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 4 5 4 6 4 7 4 9 5 7 5 9 7 9 ดุยพลันงวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขชุด 3 ตัว 9 8 7 9 8 0 5 9 1 5 9 0 ชุด 2 ตัว 8 7 8 0 9 1 9 0 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ